อ่ะ เสียงแรกนะคะ เสียง เสียง A นะคะ เสียงชื่อ ชื่อเขาคือชื่อ A เนาะ เสียงเขาคือ A A อ่ะ ant เดี๋ยววอร์มก่อนนะ A A ant นะคะ อ่ะ A A apple อันนี้น่าจะได้เนาะ เออ นะคะ A A X A A X อ่า เสียงนี้นะคะ เสียง เค เอส นะคะ เขาจะเป็น เขาจะเป็นเสียงของ X X นะคะ ออกเสียง ออกเสียงแบบนี้นะคะ เค เอส นะคะเนาะ เค เอส ก็คือเสียง เสียง X นะคะ เสียง X มีสองเสียงนะคะ เนาะ K กับ S นะคะ A A X X A เอาใหม่นะ A A X A A X นะคะ อ่า คำต่อมานะคะ คำสุดท้ายเนาะ alligator นะคะ alligator นะ เป็น เป็นหนึ่งในสปีชีส์ของจระเข้นะคะ alligator นะคะ alligator นะคะ อ่า มาทางด้านนี้เลยนะคะ เสียง B นะคะ เสียง B มองเห็นเนาะ นะคะ ใครมาแล้วก็ทักทายกันหน่อยก็ได้นะคะ ใครรู้จักกันก็ทักทายกันพิมพ์มาสวัสดีนะคะ เออ เนาะ นึกถึงเพลง นึก นึกถึงเพลงอะไร นึกถึงเพลงปามี่อะ จำเป็นไม่ทัก จำเป็นไม่ทัก อ่ะ อ่ะ โอเค เสียงต่อไปนะคะ เสียง B เสียง B นะคะ B B นะคะ B at อ่ะ อ่านข้างหน้าก่อนนะคะ เอาเสียง B กับข้างหลังเป็น at at B at bat นะคะ B at B at back นะคะ B at อ่า B at เสียงข้างหลังนะคะ E กับ D เป็น at นะคะ เป็น bed B ox B ox นะคะ ก็เป็นอะไรคะ box นะคะ อ่า บอกแล้วนะคะว่าเสียง เสียง K นะคะ เขาเป็นเสียง เขาเป็นเสียง K เสียง X นะคะ เขาเป็นเสียง K กับ S นะคะ ก็เป็น box box นะคะ อ่า ต่อมาเลยนะคะ ต่อมาเลย มาไวไปไวนะคะ มาไวไปไว รีบดูนะคะ รีบดูนะคะ บางทีอาจจะลบนะคะ บางทีไลฟ์จบอาจจะลบไลฟ์นะ เออ ใครมาดูทันก็ดูทันนะคะ เออ ใครดูไม่ทันก็ ไปดูในคอร์สนะคะ โอเคไหม อ่า อ่ะ เสียง C นะคะ เสียง C เค เค K at cat อ่ะ K n K n A N นะคะ A N เสียง A N N N K n can นะคะ K ap cap นะคะ K R car นะคะ K R car นะคะเสียง D นะคะ เสียง D เป็น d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  ock dog d o d o doll doll นะคะ d at นะคะ d at เป็นอะไรคะ that นะคะ the duck the ไม่ใช่ the duck เออ the duck ก็ได้นะ the duck อ่ะ the duck นะคะ ก็เป็น duck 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 นะคะ ความหมายก็ดูเอาที่ภาพนะคะ ความหมายดูเอาที่ภาพเนาะครูครูไปต่อเลยนะ หรือจะอีกรอบหนึ่งอ่ะ ant apple นะคะ อันนี้ก็คือ axe axe นะคะ alligator นะคะ bat back นะคะ ดูตามรูปนะ bed bed นะคะ box box นะคะ cat can cap ตัว P นะคะ cap อ่า car นะคะ dog door นะ door นะคะ desk duck เสียง e นะคะ เสียง e แอะแอะเสียง e เขาคือเสียงแอะนะคะแอะแอะเก egg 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 นะคะแอะแอะ elephant elephant นะคะ elephant นะคะแอะแอะ egg นะคะแอะแอะ egg แอะแอะ ear นะคะ ear ear นะคะ egg นะคะ มีตัว t egg egg นะคะ F นะคะ เสียง F อย่างนี้นะคะ ปากอย่างเงี้ยนะคะ ลิ้น ลิ้น <laughs> แข่งกับฝนแล้วนะคะฟันข้างบนนะคะ จิกลงข้างล่างนะคะเนาะแล้วก็จิกลงริมฝีปากด้านล่างนะคะ เป็นนะคะ ก็จะเป็น fan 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 นะคะเนาะ fan an นะคะ an เบาๆนะคะ เป็นเสียงอันฝอยนะคะ fan fan คำนี้นะคะ fish fish s h ข้างหลังนะคะ เป็นเสียง sh นะคะนะต้องออกเสียงด้วย แต่ก่อนครูก็เป็นนะคะ เป็นแบบปิด แบบนี้ปิด มันไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่แบบปิดแล้วจบเลยนะคะ เป็น อ่ะสองสองสองฟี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 เอาสองเสียงนี้มารวมกันนะคะ fish fish ออกเบาๆก็ได้นะคะ fish ให้มีเสียงเสียง sh อยู่ fish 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 โอเคไหม fish ไม่ใช่ fit แล้วก็จบ fish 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 รวมกันก็เป็น fish fish นะคะอ่าคำนี้นะคะ fox นะคะ fox โอเคไหม fox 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 เป็นเสียง x เอ่อ เสียง k กับเสียง x นะคะ fox fox นะอย่า fox เฉยๆต้องมีด้วย fox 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 นะคะ เนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ fork อ่า fork <laughs> ส้อมนะคะ ส้อม fork fork มีเสียงเคข้างหลังด้วย fork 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 เอ ตัว e นะคะ ตัว e เอ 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 นะคะ เอ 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 elephant นะ เอ เอ eight เอ เอ eight แล้วมีเสียง t ด้วย eight eight นะคะ แล้วก็อะไรคะ ear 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 นะคะ ear นะคะ ตัว F นะคะ ตัว F แอะเสียงนะเอาแบบนี้เลยนะเนี่ยเสียงแบบแฟบลมออกจากถุงอะนะคะไม่มีเสียงนะคะ unfoy นะคะ and นะคะ and นะคะก็เป็น fan f is is นะคะก็เป็น fish fish นะคะ ox ox fox fox นะคะอันนี้ก็เป็นอะไรเอ่ยอ๋อมีข้างล่างด้วย <laughs> นะคะ fork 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 นะคะอ่า R U N A นะคะมันเป็นไข่ใช่ไหมมันเป็นไข่หรือเปล่าอ่ะมาตัว G นะคะตัว G เรียกว่ามีอยู่แค่นั้น เกเก gum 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 เก um เก um gum นะคะ เก o เก o เก o go glow glow go go แตะไปที่ตัว L นะคะ แตะ แตะลิ้นขึ้นไปเป็นตัว L glow go go นะคะ This is my goal นะคะอ่า games นะคะ game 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 นะคะ game goat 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 อ่าตัว H นะคะ H จะมีเสียงแบบนี้นะคะ H H hat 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 นะคะ hippo hip hip เป็น hip hip hippo hippopotamus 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 นะคะเนาะก็ h n h n ก็เป็น hand นะคะ h m m m ก็เป็น ham นะคะ ham โอเคไหมนะคะนะคะเกเกอ่าเก um นะคะ gum gum อันนี้ก็ girl girl อันนี้ก็ game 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 นะคะเนาะเสียง e ไม่ออกเสียงนะคะ goat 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 นะคะ head นะคะ hat hat นะคะ hippo hippo นะ hippo h n นะคะ hand hand นะคะ am นะคะ am นะคะอ่า ham ham นะคะโอเคนะคะ สั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้มาไวไปไวนะ ฝากไว้ให้ทุกคนเอาไปฝึกกันนะคะเนาะ